วันใดที่อานุภาพของความชั่วมากกว่าความดี วันนั้นก็จะนำอันตรายมาสู่โยม ความดีย่อมเป็นศัตรูกับความชั่ว
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปพูดถึงละครบู๊นะครับในหัวข้อวันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปถ้าละครมีภาคต่อนักแสดงชุดเก่าจะมาเล่นได้หรือไม่นะครับหลายๆคลิปเนี่ยที่ผมพูดไปเยอะแยะมากมายนะครับล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดหรือตะพดโลกันนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่นะครับลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับอ่ะลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยเป็นละครบู๊ของค่ายพอดีคำนะครับมีด้วยกันถึงสามซีซั่นด้วยกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงว่าถ้ามีลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยในซีซั่นที่สี่หรือเป็นภาคที่สี่เนี่ยนักแสดงชุดเดิมจะเล่นได้ไหมแล้วแล้วมีแนวโน้มที่จะสร้างได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดย้อนถึงในเวอร์ชั่นแรกนะครับผมในฤดูกาลแรกกันก่อนละกันนะครับลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยออกอากาศตอนแรกนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะช่วงสายๆนะครับผมช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับตอนนั้นเนี่ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยถูกเอาไปลงในช่วงละครที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นละครช่วงของซิทคอมนั่นเองเป็นละครแบบแนว comedy นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมดูแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหบู๊ดีนะเป็นเรื่องที่แบบว่าบู๊สนุกนะครับแล้วก็พระเอกของเราก็คือมิกทองระยะนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยมิกทองระยะเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระเอกใหญ่เต็มตัวเหมือนปัจจุบันนะครับผมเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีซีซั่นแรกเนี่ยออกอากาศเดือนมิถุนายนนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับตอนนั้นมิกทองระยะเนี่ยเป็นยังไม่ได้เป็นพระเอกใหญ่นะครับผมมีเรื่องนี้นะครับที่ได้เล่นเป็นพระเอกนะครับแล้วก็ได้มาเล่นเป็นพระเอกรองนะครับผมเรื่องคาดเชือกนั่นเองแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยต่อจากละครเรื่องนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมิกทองระยะก็กลายไปเป็นพระเอกใหญ่นะครับผมแล้วก็มาเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ดสีณปัจจุบันนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเขานะครับลูกผู้ชายพันธุ์ดีในซีซั่นแรกนะครับจะเป็นการกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะฮะแล้วก็ตัวละครอื่นๆในฤดูกาลแรกนะครับผมเป็นการเริ่มต้นบอกเกี่ยวกับที่มาของลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับและพอกระแสดีเนี่ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับผมก็มีฤดูกาลสองนะครับโดยที่เปลี่ยนเวลานะฮะออกอากาศมาเป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงหกโมงเย็นนะครับในซีซั่นสองเนี่ยจะเป็นการกล่าวถึงบทสรุปของกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะอย่างพวกแก๊งแบล็กไดมอนด์นะครับและลูกผู้ชายพันธุ์ดีก็ถูกสร้างขึ้นมาในฤดูกาลที่สามนะครับผมเป็นภาคที่สามเนี่ยเป็นฤดูกาลสุดท้ายนะฮะในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมปีเดียวกันเลย สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งสามฤดูกาลเนี่ยออกอากาศในปีเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเว้นช่วงนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผมไม่นานอย่างซีซั่นแรกเนี่ยกับซีซั่นสองเนี่ยห่างกันนะครับผมเพียงไม่กี่วันนะครับแล้วก็มีซีซั่นสองให้เราได้ดูกันนะครับส่วนซีซั่นสามนะครับห่างประมาณหนึ่งอาทิตย์เองนะครับผมแล้วก็มีซีซั่นสามให้เราได้ดูเลยนะครับแล้วก็ออกอากาศวันสุดท้ายเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซีซั่นที่สามเนี่ยกล่าวถึงเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายกลุ่มใหม่นะครับชื่อว่า Black Dragon นะครับเป็นตัวละครที่ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพนะแล้วก็มีตัวละครใหม่เพิ่มสีสันเพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะครับมีกลุ่มตัวร้ายใหม่ๆก็คือพวกพวก Black Dragon เนี่ยมีการเปลี่ยนร่างสู้กับลูกผู้ชายพันธุ์ดีแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนชุดแพลตฟอร์มของตัวเองด้วยนะครับซึ่งก็เกิดจากการรวมกันระหว่างตะกรุดสายขาวนะครับผมกับตะกรุดสายดำนั่นเองทำให้ลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยสามารถใช้พลังหมัดสายฟ้าที่เกิดจากตะกรุดสายขาวแล้วก็หมัดเจ้าพายุที่เกิดจากตะกรุดสายดำพร้อมกันทั้งสองพลังได้ในฤดูกาลที่สามนะครับและถ้าใครจำได้เนี่ยใครเคยดูเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับจะเห็นว่าตัวละครลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยไปโผล่ในตอนจบของเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับเหมือนแบบเป็นการรวมซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเพื่อสู้กับกลุ่มตัวร้ายนะครับในเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดา
เจ้าคนเดียวที่ใช้ดาบเทวดานั่นได้
แต่ยอดมนุษย์ดาบเทวดาเนี่ยมันคือตัวร้ายที่แบบว่ามาจากอาณาจักรนอกโลกเลยนะฮะอันนี้เนี่ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยโผล่เข้ามาช่วยกันนะครับซึ่งว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นการรวมอาณาจักรซูเปอร์ฮีโร่ได้แต่ว่าหลังจากจบยอดมนุษย์ดาบเทวดาเนี่ยซึ่งยอดมนุษย์ดาบเทวดาเนี่ยกระแสมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับเนื่องด้วยจากเป็นพล็อตที่แบบออกออกไปคล้ายๆแบบว่าการ์ตูนแล้วก็ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมากเกินไปนะครับผมมันกลายเป็นสำหรับผมมันดูกลายเป็นละครเด็กเกินไปอย่างลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยมันจะมีการสู้กันที่เป็นแบบเอ้ยคนธรรมดาพวกแก๊งโจรอะไรเงี้ยทั่วไปลูกผู้ชายพันธุ์ดีไปจัดการแต่พอเป็นยอดมนุษย์ดาบเทวดามันมันสู้กับตัวร้ายที่มีพลังเนี่ยจนกลายผมมองเป็นว่ามันเป็นละครเด็กไปแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่สำหรับตัวผมนะเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ดูเลยยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับส่วนลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยก็ดูซีซั่นแรกกับซีซั่นสองส่วนซีซั่นสามเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูเลยแต่ว่าในเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับผมตอนนั้นเนี่ยพระเอกของเราก็คือจินจินนะนะครับจินจินนะเนี่ยตอนที่เล่นยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่งมันมาต่อจากเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีซีซั่นสามที่จบไปเลยนะครับตอนนั้นน่ะจินจินนะก็เป็นพระเอกเรื่องแรกนะครับในเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นพระเอกละครกลางคืนและเป็นพระเอกใหญ่ของทางช่องเหมือนกันนะครับผมล่าสุดเนี่ยก็จะมีละครกับทางอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับผมมังกรเจ้าพระยานั่นเองนะผมเลยคิดว่าถ้าสมมติว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยจะมีซีซั่นสี่นะอาจจะเอามารวมอาณาจักรเดียวกับยอดมนุษย์ดาบเทวดาเลยนะมันอาจจะเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็เราเนี่ยอาจจะเห็นความเป็นไปได้เกี่ยวกับการสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เอามารวมกันนะครับผมของทางช่องเจ็ดสีก็ได้นะเพราะว่าในเมื่อเอาลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดาแล้วเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยพระเอกของเราทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นพระเอกใหญ่นะปัจจุบันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเอาสองเรื่องเนี่ยมารวมกันแล้วทำเป็นละครกลางคืนนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวละครสักหน่อยเพิ่มตัวร้ายที่แบบดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมเปลี่ยนตัวนางเอกนะทำไมผมถึงพูดว่าเปลี่ยนตัวนางเอกเพราะว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับผมนางเอกหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไปเล่นให้กับทางช่องสามแล้วอ่าเนื้อหาต่อจากนี้นะครับผมจะพูดถึงผลงานของนักแสดงตัวหลักๆของเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีแล้วก็ยอดมนุษย์ดาบเทวดาแล้วนะครับว่าถ้ามันมีภาคสี่ขึ้นมาเนี่ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยนักแสดงทั้งหมดที่เป็นตัวหลักของเรื่องเนี่ยจะสามารถมาเล่นได้ไหมนะครับไปพูดถึงตัวละครหลักของเราก่อนแล้วกันนะครับตัวพระเอกนะครับผมไทยนะครับหรือตัวลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับรับบทโดยมิกทองระยะนะครับผลงานปัจจุบันของเขานะครับผมล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็มนตการบันดาลรักนะครับและเรื่องที่กำลังถ่ายทำนะครับผมก็เรื่อง Spy Import นั่นเองนะครับซึ่งยังเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดอยู่ถ้ามีซีซั่นสี่เนี่ยมิกทองระยะเนี่ยต้องเป็นพระเอกคนเดิมอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวนางเอกนะครับผมณดานะครับตัวนางเอกของเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับในตอนจบเนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ยก็คือของเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยตัวของณดาเนี่ยเขาเพิ่งมารู้ตอนสุดท้ายเลยว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับคือไทยคนรักของเขานั่นเองนะครับผมตัวนางเอกของเราก็คือสเตฟานีนะครับสเตฟานีนะครับเล่นละครเรื่องล่าสุดให้กับทางช่องเจ็ดสีเนี่ยนั่นก็คือเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเข้มนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับและเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ไปเซ็นสัญญากับทางช่องสามนะครับมีละครถึงสี่เรื่องด้วยกันนะครับผมผลงานปัจจุบันนะครับนั่นคือเรื่องแก้วกลางดงนะครับผมกำลังออกอากาศอยู่ณปัจจุบันเลยครับซึ่งถ้ามีซีซั่นสี่เนี่ยลูกผู้ชายพันธุ์ดีมีซีซั่นสี่เนี่ยตัวนางเอกเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นคนอื่นไปนะครับเพราะว่าสเตฟานีเนี่ยคงมาเล่นไม่ได้เพราะว่าหมดสัญญาไปแล้วนะครับตัวละครตัวต่อไปนะครับน้องชายของไทยนะครับผมนั่นคือเจ้าแท้นั่นเองนะครับรับบทโดยอั๋นชยพลนะครับเป็นตัวละครคู่รองนะครับเป็นคู่ที่สองนะครับผลงานละครปัจจุบันนะครับผมที่เรากำลังจะได้ดูกันมีเรื่องสีไม้คานนะครับยามป่วนกวนหัวใจนะครับผมแล้วก็สไปอิมพอร์ตนะครับยังเป็นนักแสดงให้กับทางช่องเจ็ดสีอยู่ถ้ามีซีซั่นสี่เนี่ยมาเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวนางเอกที่มาคู่กับแท้นะครับผมตัวละครลิลลี่นั่นเองนะครับรับบทโดยมะนาวสอนศิลป์นะครับมะนาวสอนศิลป์เนี่ยตั้งแต่ปีก่อนนะครับผมจนณปัจจุบันเนี่ยยังไม่เห็นละครของเขาต่อไปนะเรื่องล่าสุดที่เล่นนะครับผมนั่นก็คือเรื่องเชิงชายชาญนั่นเองนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่เห็นผลงานละครเลยนะฮะไม่รู้ว่าหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไปหรือยังนะถ้ายังเนี่ยก็ยังมีโอกาสมาเล่นในลูกผู้ชายพันธุ์ดีซีซั่นสี่ได้นะครับผมตัวละครตัวต่อไปนะครับผมผู้กองมานพครับผู้กองมานพเนี่ยจะโผล่มาในทุกซีซั่นเลยนะฮะเขาเป็นผู้กองที่เข้ามาช่วยไขคดีไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรเนี่ยเขาจะเข้ามาหมดนะครับผมผู้ที่รับบทผู้กองมานพก็คือพลพูนพักนั่นเองนะครับพลพูนพักเนี่ยยังเป็นนักแสดงกับทางช่องเจ็ดสีอยู่นะครับผมปัจจุบันเนี่ยมีละครโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับที่กำลังออกอากาศอยู่ก็คือสวยซ่อนคมนะครับและจะได้ดูกันต่อไปก็คือเรื่องสองนารีนะครับร้อยป่าครับผมเศรษฐีตีนเปล่าตะวันอาบดาวครับโหละครเยอะมากๆเลยนะครับผมคนนี้นะครับถ้ามี ลูกผู้ชายพันธุ์ดีซีซั่นสี่เนี่ยกลับมาเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดากันดีกว่านะครับยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับที่เราต้องพูดถึงเพราะว่าถ้ามีลูกผู้ชายพันธุ์ดีซีซั่นสี่เนี่ยอาจจะมีการรวมอาณาจักรกันนะครับผมเลยต้องพูดถึงสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับพระเอกของเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับผมมีชื่อว่าสุดยอดนะครับหรือรับบทเป็นยอดมนุษย์ดาบเทวดานี่แหละนะครับผู้ที่รับบทก็คือจินจินนะนะครับจินจินนะนะครับผมผลงานปัจจุบันที่เรากำลังจะได้ดูกันในอนาคตนี่คือเรื่องมังกรเจ้าพระยานั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีลูกผู้ชายพันธุ์ดีภาคสี่ก็สามารถเข้าไปร่วมแจมได้นั่นเองนะครับส่วนตัวนางเอกยอดมนุษย์ดาบเทวดานะครับก็คือพลอยระดาภานะครับพลอยระดาภานะครับผลงานที่เราจะได้ดูในอนาคตนะครับผมมีเรื่องอินทรีแดงครับตะกรุดโทนครับหนี้เกียรติยศนะครับผมแล้วก็เรื่องปีกหงส์ครับโอ้โหหลายเรื่องเลยนะครับถ้ามีลูกผู้ชายพันธุ์ดีซีซั่นสี่เนี่ยสามารถเข้าไปแจมได้ส่วนในเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดานะฮะจะมีตำรวจคู่รองนะครับผมอยู่หนึ่งคู่นะครับนั่นคือสารวัตรก้องภพนะครับรับบทโดยพี่แดนดนัยสมุทรโคจรนะครับผลงานละครเรื่องล่าสุดนี่คือเรื่องละอองดาวนะครับออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบและปัจจุบันเนี่ยไม่มีละครเลยนะฮะไม่รู้ว่าหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีไปหรือยังนะครับถ้ายังเนี่ยถ้ามีซีซั่นสี่นะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมแจมได้อาจจะไปช่วยผู้กองมานพในการปราบเหล่าร้ายก็ได้นะครับและตัวละครตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือหมวดยาดานะครับที่เป็นคู่ของสารวัตรก้องภพนี่แหละนะครับรับบทโดยกี้ธัญชนนะครับละครเรื่องล่าสุดนะครับผมสัมปทานหัวใจในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมและปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีผลงานละครให้เราได้เห็นนะครับไม่รู้ว่ายังเป็นนักแสดงให้กับทางช่องเจ็ดสีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่มีผลงานเลยนะฮะมีหลายคนนะครับผมที่หมดสัญญาไปก็ไปเล่นให้กับทางช่องอื่นมีหลายคนที่ก็ยังอยู่แต่เราแค่ไม่ได้เห็นผลงานของเขาเฉยๆนะครับผม
งานนี้สำเร็จจะมีเงินเพิ่มขึ้นอีกมาก แผนการยึดหมู่บ้านพันดีใกล้สำเร็จแล้ว
โอเคนะครับผมก็สรุปนักแสดงครบทุกคนแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมมาสรุปกันดีกว่านะถ้าสมมติว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับมีฤดูกาลที่สี่หรือซีซั่นที่สี่นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าภาคที่สี่นั่นเองนะถ้ามีขึ้นมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องยกพล็อตใหม่ทั้งหมดนะครับเนื่องด้วยจากตัวละครของลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยไปโผล่ในเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดาแล้วอาจจะต้องสร้างซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาใหม่อีกสักคนหนึ่งสักเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วก็เอาทั้งหมดจักรวาลเนี่ยเข้ามารวมกันนะครับแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวนางเอกเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีไปเนื่องจากตัวสเตฟานีนางเอกของเรานะครับหมดสัญญาไปแล้วนะครับผมหลายปีแล้วนะถ้ามันจะเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนพล็อตใหม่ยกชุดเลยนะครับผมว่าสามารถดันเป็นละครกลางคืนได้นะไม่ต้องเล่นตอนเย็นเหมือนเดิมอ่ะคือทำให้มันยิ่งใหญ่ทำให้มันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบว่าโหดูมันยิ่งใหญ่เหมือนไอ้นี่ไงนักสู้พันข้าวเหนียวไงผมว่าพล็อตเรื่องก็คล้ายๆกันนะก็ยังเป็นละครกลางคืนได้เลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีจริงๆหรอกถ้าจะพูดถึงแบบว่าเฮ้ยมันจะเขาจะสร้างจริงๆหรอแล้วทำไมเขาถึงไม่สร้างล่ะเขาปล่อยเว้นเว้นไว้นานจังอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับผม หลังจากที่เขาทำหนังซูเปอร์ฮีโร่แหละเหมือนจะรวมจักรวาลเอาลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยในเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดา แล้วยอดมนุษย์ดาบเทวดาเนี่ยผมรู้สึกว่ากระแสมันไม่ไม่ปังเท่าไหร่นะครับก็อาจจะถูกหยุดไว้แค่นั้นเลยไม่มีการรวมจักรวาลกันต่อไปนะครับมันถึงเว้นมาหลายปีขนาดนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าจะสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่ให้รวมกันในหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องสร้างพล็อตขึ้นมาใหม่เป็นเรื่องขึ้นมาใหม่เลยนะครับน่าจะดีกว่านะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันพวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมถ้าผมพูดเนื้อหาตรงไหนในผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นคลิปมโนคลิปหนึ่งเลยนะแต่ว่าพูดถึงความน่าจะเป็นว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าเฉยๆนะครับถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ